สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซักผ้าในนะคะ
อ่าทำยังไงคะ
เอ็มเปิดฝาตรงนี้
อ่า
เอาผ้าใส่เข้าไป แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปให้เต็มตู้เลยค่ะแต่เมื่อมาไม่ยอมใส่ข้างบน
เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อน
ใส่ให้หมดใช่ไหม
ทีละตัวไหมลูก
มันจะ
อ่า จุกเข้าไปเลย
จุกเข้าไป
ทีละตัว เก่งมากค่ะ
จุกเข้าไปเลยมันเต็มเครื่องซักผ้าแล้ว
ยังใส่ได้อีกเยอะเลย เครื่องซักผ้า อุ้ย เอาเร็ว ใส่เร็วลูก บรรยายด้วยเลย
เออใส่เยอะมากเลยค่ะมันใส่เยอะมากค่ะแม่โอ้
โอ้
คุณไม่ไม่ดูเลย นี่นี่เก๊ปิดฝา
<laughs> ให้ดังแก๊กเลย ดันเข้าไป ดันเข้าไปไม่ต้องงัดขึ้น ดันเข้าไปเฉยๆ อ่า เสร็จแล้วทำยังไงคะ
กระติง
ไหนคะ ต้องใส่อะไรก่อน
ใส่ในก่อน มันจะฟอกเปิดฝาให้หน่อย
อุ๊ย
มันคืออะไรคะ
เดี๋ยวค่ะ ตั้งไว้ค่ะ
มันคืออะไรเอามาให้ดูก่อน
มันคือผงซักฟอกค่ะ
เอาฟองแล้วก็
อ้าวใส่ค่ะ
เทเองนะคะ
อ่า ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ
ค่ะ
เทดีๆนะคะ อ่า เอาอีกนิดค่ะ
มาค่ะ
อ่าค่ะอืมอย่าแย่งแบบนั้นนะคะ
วะ มาจาก
อ่า เทลงไปในช่องนั้น อ่า ลำดับต่อไปเราใส่อะไรคะ
ใส่
ขอบ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ่า เอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม อึ๊บ ตั้งดีๆนะคะ
เปิดฝาแล้วก็ตั้งค่ะ ไปให้หน่อยค่ะ
เทเบาๆนะคะ เทเบาๆนะคะ อ่าอ่า
โอเค
มาม่าเทให้น้องเอาไปเทบนเครื่องค่ะ
เทตรงไหนคะ
ในช่องอ่าตามๆอ่าอ่าอีกฝาหนึ่งค่ะ
มาม่า
นุ้ย <laughs> เอาเท
มาม่าตรงนี้ไปทำอะไรดิ
<laughs> ไม่ทราบค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วอีกฝาหนึ่งให้หอมหอมใส่เยอะๆจะได้หอมหอม
เออ
อ้าวเท เทให้ตรงล็อก อ้าว เสร็จแล้วปิดฝา
เรือเลือดหมดเลย
เลอะหมดเลย หมุนค่ะหมุน
หมุนแล้วค่ะ
อ่า แล้วทำไงต่อ
ล้างมือก่อน
เอาปิดไอ้นี่ก่อนแล้ว ปิดปิด
ปิดก่อน ปิดแล้วก็เปิดตรงนี้
อ่า เปิด เสร็จแล้วก็ มันอยู่ที่ซักประจำอยู่แล้วใช่ไหม
หมุน
อ่า น้องกดสตาร์ทเลย เสร็จเรียบร้อย อ่า
ทำไมมัน
บอกคุณผู้ชมก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
กิ่งเหมยซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ
ทิ้งไว้ที่พันเลยนะค่อยมาดูตอนมันเสร็จนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไง